ชนาธิปลุ้นจะได้คืนสนามช่วยฟรอนตาเล่ดวลยะโฮนัดที่สองด้านโอนิกิปรับระบบเน้นรุกหนักมาก สี่ สาม สาม กลับมาต้องสามแต้มเท่านั้นหากจะเข้ารอบในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาจัดเต็มในเรื่องราวของคาวาซากิฟรอนตาเล่และพี่เจชนาธิปในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กันหน่อยต้องยอมรับนะครับฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มผลงานของฟรอนตาเล่ไม่เป็นไปตามเป้าเลยนะครับแข่งไปสามนัดเพิ่งเก็บได้เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นด้วยการเสมอสองนัดเสมอยะโฮกับเสมออุนซานแล้วก็ชนะกวางโจวไปเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับทำเอาแฟนคลับฟรอนตาเล่ไม่พอใจกับผลการแข่งขันและก็รูปแบบและวิธีการเล่นของฟรอนตาเล่ณตอนนี้อย่างมากเดี๋ยวฟรอนตาเล่จะได้เจอกับยะโฮอีกหนึ่งเกมในนัดต่อไปนะครับซึ่งจะแข่งขันในวันอาทิตย์นี้เวลาสามทุ่มบ้านเราติดตามให้ดีลุ้นกันพี่เจชนาธิปน่าจะได้รับโอกาสกลับมามีชื่อใน squad นัดเจอยะโฮนะครับแต่เกมนี้สำคัญสำหรับฟรอนตาเล่อย่างมากผมเกริ่นก่อนเพราะฟรอนตาเล่ถ้าเกิดอยากจะผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนัดเจอยะโฮห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดเพราะเสมอไปแล้วเกมนี้ถ้าเกิดจะเป็นจ่าฝูงต้องชนะยะโฮให้ได้สถานเดียวเพราะโปรแกรมของฟรอนตาเล่หลังจากนี้จบจากแมตช์ยะโฮเนี่ยเดี๋ยวจะเจออุนซานถ้าเกิดไม่ชนะยะโฮนัดนี้เนี่ยโอกาสจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้โอนิกิรู้อยู่แล้วถ้าเกิดอยากจะเป็นแชมป์เป็นจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยต้องชนะสถานเดียวแต่จากปัญหาเกมแรกที่แฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลฟรอนตาเล่ค่อนข้างวิจารณ์ทีมและโอนิกิอย่างมากคือเรื่องของวิธีการเล่นเกมรุกที่ตื้อไปจริงๆนะครับนัดที่เสมอยะโฮส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ายะโฮเป็นทีมที่แข็งแกร่งพัฒนาทีมสู้กับระดับเอเชียได้สนุกนักเตะต่างชาติพึ่งพาได้เบิร์กซันแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับขณะที่แฟนฟรอนตาเล่ด้วยการที่เขาคือฟรอนตาเล่ไงเป็นทีมที่ อันดับท็อปของเอเชียเป็นแชมป์เจลีกแน่นอนครับเรามองว่ายะโฮเก่งแต่แฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลฟรอนตาเล่เนี่ยเขาก็มองว่าทำไมฟรอนตาเล่ถึงชนะยะโฮไม่ได้ทำไมเจอยะโฮแล้วต้องเน้นเกมรับเป็นพิเศษเพราะอะไรก็เป็นเครื่องหมายคำถามที่แฟนบอลญี่ปุ่นตั้งคำถามนะครับเห็นได้ชัดว่าระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในตอนนี้ของฟรอนตาเล่เกมรุกเริ่ม drop ลงไปจริงๆยิงประตูคู่ต่อสู้ยากมากๆแถมเก็บชัยชนะยากสี่แมตช์ที่โอนิกิใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ย ชนะเพียงแค่เกมเดียว นอกนั้นเสมอ ไม่แพ้ก็จริง แต่ก็ชนะคู่ต่อสู้ยากจริงๆนะครับล่าสุดนะครับการคาดการณ์ของสื่อญี่ปุ่นน่าสนใจ พูดถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปกันก่อนเกมล่าสุดไม่มีชื่อนะครับโอนิกิก็อธิบายเหตุผลเป็นเรื่องของโควต้าที่เกมเนี้ยเขาต้องใช้โชสมิธ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คาดว่าเกมนี้พี่เจชนาธิปน่าจะกลับมามีชื่อในทีมฟรอนตาเล่เจอกับยะโฮแต่จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก่อนอันนี้ยังคาดเดาไม่ได้นะครับแต่ที่สำคัญมีรายงานว่านักเตะที่เล่นไป เก้าสิบ นาทีในเกมที่เจอกับยะโฮและเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ เนี่ยอย่างโชสมิธ ทาจิบานาดะ เคชิเนน มาซินโย และดามิยาว โอนิกิอาจจะให้พักก่อน โดยโชสมิธอาจจะให้พักไปเลยโดยไม่ส่งชื่อจะได้กลับมาในเกมนัดต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโชสมิธไม่มีชื่อในเกมนี้โควต้าพี่เจชนาธิปก็จะกลับมา อันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าตามที่สื่อญี่ปุ่นคาดการณ์นะครับ ซึ่งเขามองว่าเกมนี้โอนิกิต้องเน้นเกมรุกให้มากที่สุด เพราะต้องชนะยะโฮให้ได้สถานเดียวนะครับ ชนะเพื่อที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูง และหลังจากนี้จะเล่นง่าย ส่วนตัวพี่เจชนาธิปเขาฟิตพร้อมอย่างมาก และมีความกระหายที่อยากจะลงสนาม พร้อมกับตั้งใจเต็มที่ ถ้าเกิดได้รับโอกาสเขาก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถนะครับ ก็ติดตามกันในมุมมองของผมนะ ผมว่าโชสมิธจะได้พักไปเลย และพี่เจจะกลับมา แต่ผมยังไม่สามารถบอกได้ จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้ว ที่ผมบอกไปแล้วว่าพี่เจอาจจะไม่มีชื่อ เพราะโอนิกิจะปรับมาใช้เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้เป็นโชสมิธเล่น แต่เกมนี้น่าจะกลับมาใช้เป็น สี่ สาม สาม เน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับ โอนิกิบอกเลยเกมนี้ทีมต้องเน้นเป็นพิเศษ ยะโฮแข็งแกร่ง แต่ฟอนตาเล่ต้องชนะให้ได้เพื่อเก็บ สาม แต้ม เกมที่แล้วโอนิกิเสียใจมากกับผลการแข่งขัน รวมถึงการเล่นเกมรุกของนักเตะในทีมที่แลจะตื้อไปหน่อย คุณคิดภาพทีมอย่างฟอนตาเล่ยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งในเกมเจอกับยะโฮ เต็มที่คือชนเสาลูกยิงของซาซากินะครับ ก็เป็นเรื่องที่โอนิกิ อยู่เฉยไม่ได้ แฟนฟอนตาเล่ไม่ค่อยพอใจนะครับ สื่อญี่ปุ่นบอกว่าโอนิกิน่าจะ สี่ สาม สาม เน้นรุกมากขึ้นให้เข้ากับสไตล์ของฟอนตาเล่ เพราะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ามีนักเตะไม่กี่คนที่สามารถตอบสนองกับแท็กติกนี้ได้ ก็จะมีมาซินโย ไดยะโทโนะ ชัวสมิธ ส่วนคนอื่นค่อนข้าง drop ทั้งวากิซากะนี่หลุดจากตัวจริงไปเลย พี่เจชนาธิปก็ไม่มีชื่อ เช่นเดียวกับอากิโรอิเอนากะ ซึ่งไม่ใช่เป็นธรรมชาติของฟอนตาเล่นะครับ เพราะฉะนั้นทางญี่ปุ่นก็คาดการณ์กันว่า สี่ สาม สาม น่าจะกลับมา วันนี้อาจจะเห็นจองซองระยองยืนเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แนวรับเนี่ยอาจจะมีตัวหลักลงมาเหมือนกันก็คือยามาเนะทางฝั่งขวา แล้วก็มีโชโกะทานิกุจิกองหลังกัปตันทีม จะเปลี่ยนก็คือแบ็กซ้ายน่าจะใช้เป็นทีซึคากาวะเบอร์สามลงมาเล่น แล้วก็เซนเตอร์อีกหนึ่งคนน่าจะเป็นชินทาโร่คุรุมายะกองหลังเบอร์เจ็ดนะครับ อันนี้สื่อญี่ปุ่นที่ผมนำไปดูคาดการณ์กันก็ประมาณนี้แผง back four แดนกลางเนี่ยเขาให้เป็นโคซุกะหนึ่งคนยืนแล้วก็มียาสุโตะวากิซากะส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยทางสื่อญี่ปุ่นต่างคาดการไปในที่ทางไม่ตรงกันเท่าไหร่บางที่ให้พี่เจบางที่ให้ไดยะโทโนะเพราะฉะนั้นผมยังตอบไม่ได้ว่าใครจะได้เล่นแต่ถ้าแบบผมผมเป็นแฟนบอลไทยเป็นแฟนบอลพี่เจชนาธิปผมก็ต้องเชียร์พี่เจชนาธิปอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าแฟนบอลไทยก็คิดเห็นอย่างนั้นก็รอลุ้นกัน ส่วนหน้าสามคนจะเป็นเทนมิยากิฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอียนากะถ้าสมบูรณ์จะกลับมาหน้าเป้าน่าจะเป็นยูโคบายาชิก่อนเคชิเนนประมาณนี้นะที่เขาคาดการณ์กันระบบ สี่ สาม สาม ถ้าใช้ชุดนี้ผมว่าน่าสนใจนะลุ้นกันว่าพี่เจจะได้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรองแต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้คืนสนามรอลุ้นกันนะครับเพราะว่าพี่เจเนี่ย น่าจะได้เล่นแมตช์เว้นแมตช์เพราะว่าโอนิกิเขาทำการ rotation นักเตะเพราะนักเตะฟอนตาเล่ตอนนี้ถ้าใครได้ดูฟอนตาเล่เล่นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเร่งไม่ค่อยขึ้นเพราะมีเรื่องของสภาพอากาศที่มาเลเซีย มีมารบกวนเพราะอากาศร้อนมากนะครับและนักเตะของฟอนตาเล่ไม่คุ้นชินเพราะตอนมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเลยนักเตะฟอนตาเล่เล่นไปเล่นมาแลดูจะเหนื่อยและเหนื่อยง่ายเพราะอากาศร้อนเพราะฉะนั้นโอนิกิต้องการ rotation ให้ได้เยอะที่สุดพี่เจน่าจะกลับมาอยู่ใน squad นะครับตัวจริงหรือตัวสำรองรอลุ้นอีกทีและการเกมนี้ก็ผมว่าไม่ง่ายนะยะโฮเขารู้วิธีการเล่นกับฟอนตาเล่จากเกมแรกพวกเขามีโอกาสชนะฟอนตาเล่ด้วยเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเขาไม่กลัวและอีกอย่างเขาคุ้นชินกับสภาพอากาศคุ้นชินกับสนามนักเตะต่างชาติของพวกเขาก็พร้อมโค้ชอย่างโมด้าก็เก่งเหมือนกันเบิร์กซันก็นำทัพมาเพราะฉะนั้นฟอนตาเล่ห้ามประมาทเด็ดขาดแต่เกมนี้สิ่งที่แฟนบอลฟอนตาเล่อยากเห็นคือกลับมาเป็นธรรมชาติของฟอนตาเล่หน่อยคือครองบอลบุกใส่คู่ต่อสู้นะครับนี่คือทีมที่มี ranking เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแต่ช่วงหลังเน้นเกมรัดกุมเยอะซึ่งไม่ใช่สไตล์ที่ถนัดเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็รอดูผมว่าจะได้เห็นเกมรุกที่ น่าสนุกมากขึ้นแล้วกันฟอนตาเล่ในเกมนี้ยังไงซะต้องสามแต้มเท่านั้นนะถ้าไม่สามแต้มเนี่ยบอกเลยว่ามันมันจะไม่ชัวร์ไงในการจบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับติดตามกันก็รอดูนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมแต่แฟนบอลฟอนตาเล่นะตอนนี้ คืออยากเห็นทีมกลับมาเล่นแบบเดิมแบบฟอนตาเล่ที่เน้นครองบอลเข้าทำอ่ะไม่ใช่แบบเล่นตื้อๆแนวรุกก็มีให้เลือกใช้งานเยอะแต่มักไม่ค่อยใช้สำหรับโอนิกิในช่วงหลังนะครับก็รอติดตามย้ำอีกครั้งสามทุ่มบ้านเราวันอาทิตย์ถ่ายทอดสดผ่านทาง Eleven Sport ให้กำลังใจพี่เจกันผมเชื่อว่า จะกลับมามีชื่ออยู่ที่ตัวจริงและตัวสำรองเท่านั้นเนี่ยรอลุ้นคุณผู้ชมคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนี่ก็เป็นข่าวสารที่ผมไปหยิบยกจากสื่อญี่ปุ่นต่างๆคุยกับผู้สื่อข่าวนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนกันละกันอาจจะผิดบ้างหรือไม่ถูกบ้างก็ขออภัยด้วยเพราะว่าข่าวต่างๆมันตอนนี้ไม่มีอันไหน จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่เราเป็นแฟนบอลชาวไทยยังไงซะเราก็อยากเห็นพี่เจชนาธิปลงสนามอยู่แล้วนะครับเวลาเห็นเขาเล่นกับทีมระดับท็อปของฟรอนตาเล่เนี่ยยิ่งดูยิ่งมีความสุขแต่ถ้าพี่เจได้โอกาสคราวนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เรียกความมั่นใจกลับมาคือความมั่นใจอ่ะผมว่ากลับมาแล้วอยู่ที่ว่าการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม จะต้องดีกว่าในนัดเจอกวางโจวถ้าได้รับโอกาสนะครับก็รอดูกันไม่แน่อาจจะมีรายชื่อสำรองและถูกส่งลงมาในครึ่งหลังก็เป็นไปได้โอนิกิอาจจะใช้ประโยชน์จากพี่เจชนาธิปในเรื่องของรู้กับการเล่นทีมจากมาเลเซียก็รอติดตามนะครับเพื่อนๆใน channel ต้องซุยอ่ะคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้มาร่วมพูดคุยกันนะครับคิดว่าผลคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงสามทุ่มน่าดูมากนะวันอาทิตย์เดี๋ยวหลังจบเกมค่อยมาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ